เมื่อครั้งองค์พระรามเดินตามจากพารา ติดตามนางสีดาในดงป่าทรมาน
สวัสดีค่ะพี่น้องอุ้ยมันคือมนต์ออกลอกแท้คอยเล่นอันตลกมาเนาะพี่น้องวันนี้เล่นตลกเล่นเกมค่ะ เล่นเกม เอ่อกับแม่สี่ถือแป้งค่ะพี่น้องค่ะ ก็เลยเป็นสภาพนี้นะคะ จะพาไปดูยูกินะคะ จะถ่ายรูปได้เหรอ
แม่น ไว้ให้สตอรี่
สวยมาก
ว่าไหนผู้ใดตาสีฟ้าฟ้าเฟิร์น
พี่กี้ผู้บ่าวขอถ่ายรูปน้ำ ผู้บ่าวขอถ่ายรูปน้ำ
คือว่าสวยแท้
นี่สาวสาวจีนวันนี้ น้ำตาสาวจีนวะ
น้ำตาสาวลิน
วันไทยคู่กันวะอ๋อไทยคู่กันก่อน
อืม
วันนี้คู่กัน
เอาเข้าบางเข้าไฟบางไฟ
บังไฟติ
เข้าไฟบางสีชมพูน่ะลาไป
หวานหวานเนาะ
ถ่ายรูปคือเต้นก็คือเลย
หวานบ่
หวานจ้ะ
<laughs>
หวานบ่จ้ะ
บังไฟกัน
เอาสิสิจำได้เนาะ
ไอจีเจ้า
วายนี่ เขาบ้างเลยว่าก่อนอันประเทศจีน
นี่
มาดาร่า
นี่ตากล้องนะคะ
ไอจีเจ้าซื้ออย่าง
ค่ะ
บอกไป
คือหนาผู้ใดคือ มีออน จะตามไปหนามีออนไป เออถ้าหนาขาว
ที่ไม่เห็นคักเนาะ บาท มันไม่ได้ร้อยรูปแล้วเหรอ <laughs> สวยมากพี่น้อง คุณจะมางามจัง
อยากฟังเพลง
ใสใสหัวใจฮาริจากุ
กระรอกกระรอก
อีหลีสิฟังเพลงเพลงโจ
ดิวแขกแล้วหนึ่ง
เพลงอย่างยายตาเขาบอกใส่เพลง
ฮะ
เจ้าอยากใส่เพลงอย่างเจ้าพิมพ์
น่าจะอยากได้สอง
เออเอา
เออเออเออ
แกดอกมันคีบตื้นกันเลยนะ
มักสองคนไหม
บัว
เยอะที่ไหนจะไปร่วมผู้เดียว
อันนี้พอโพสอยู่เห็นเขาโพสก่อนเขาเป็นคนไทย ก็สิลาโพสก่อนก่อนเขาสิว่าได้ไร
สวยมากนะคะ
โพสขายโตขายโต
ไว้เจอกันใหม่ค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ รับบทอะไร
เยอะตา
นี่ฮาว ลิ้นเซิน
ไอ้อย่างไปว่าอย่าง
ลิ้นเซินไม่รู้ค่ะ
ลิงส์
ลิ้น
<laughs> โอเคกลับก่อนนะ
ลิ้น
บ๊ายบาย
ลิ้น
อันลิ้นจืนเฮด
เอาจริงกลับแล้วบอกค่ะ
กลับแล้วค่ะมื้ออื่นมีเลี้ยง
สวัสดีค่ะ
เป็นทาลู
จ้าจ้า
เดินทางปลอดภัยนะคะ เจอกันใหม่
อ่าจุบจูบ